สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางมาครบบนของแอดกรมเกตนุช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาไม่ครบนะครับมีเลขสี่ ขาดเลขศูนย์นะครับหวยออกศูนย์สี่สี่ งวดก่อนหน้านั้นแนวทางของอาจารย์มาครบอยู่นะครับ มีเก้ามีหกแล้วก็มีสอง สองงวดหลังสุดมีเข้ามีหลุดทุกท่าน สำหรับแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวา สูตรที่คำนวณได้ก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ส่วนวันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับ สิบหกทับสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกรมนะครับใบนี้สูตรคำนวณสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขสี่นะครับ แล้วก็มีหลักร้อยด้วยนะครับเลขศูนย์ งวดก่อนหน้านั้นหลุดไปนะครับ ทางเดินเลขของอาจารย์สองงวดหลังสุดประมาณนี้ สำหรับแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวา ตัวเลขที่คำนวณได้ก็คือสามห้าเจ็ดเก้านะครับสามห้าเจ็ดเก้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ สูตรคำนวณสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดกรม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัว ของเจ๊ไลไลพัทยางวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ไม่มีศูนย์กับสี่นะครับคำนวณได้สาม สอง เจ็ด ก็ลงไปล่างสองตัวเลยนะครับสามกับสอง สามงวดหลังสุด เข้าสองหลุดหนึ่งนะครับทางเดินเลขประมาณนี้ สำหรับแนวทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ตัวเลขที่คำนวณได้ก็คือศูนย์หกเจ็ดนะครับงวดใหม่ วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ สิบหกทับสิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ มาลุ้นกันครับแนวทางของอาจารย์จะกลับมาเดินต่อไหม เด่นบนเลขเด่นสามตัวของเจ๊ไลไลพัทยา งวดใหม่ได้ศูนย์หกเจ็ดนะครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดศรีสะเกษกันเอง ผมรวมมาให้สี่ใบด้วยกันนะครับเป็นสูตรคำนวณย้อนหลังทั้งหมดเลยทุกท่าน ขยายสองใบด้านบนก่อนนะครับฝั่งทางซ้าย แนวทางตัวเดียวเหนือใต้นะครับ งวดใหม่คำนวณได้เลขสองทุกท่านได้เลขสอง ส่วนใบฝั่งทางขวานะครับ เป็นสูตรคำนวณเลขเด่นสองตัวเหมือนกัน งวดใหม่ สูตรนี้คำนวณได้สามกับสองนะครับสามกับสอง เป็นสูตรคำนวณทดลองย้อนหลังนะครับ ต่อมานะครับล่างซ้าย เลขเด่นสามตัวเหนือใต้นะครับ งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้สองแปดสามนะครับสองแปดสาม ต่อมาก็ล่าง ฝั่งทางขวานะครับใบนี้ เด่นสี่ตัวนะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างคำนวณได้หนึ่งห้าหกสามทุกท่านหนึ่งห้าหกสาม รวมรวบรวมมาฝากผู้ชมนะครับ สี่สูตรคำนวณด้วยกัน ชอบก็แคปหน้าจอนะครับไปไล่เรียงอาจดูได้เพิ่มเติม ใบนี้ก็ทดลองย้อนหลังเหมือนกันนะครับเป็นข้อมูลชุดสองตัวอาจารย์มีแนวทางไม้ห้าชุดเหมือนห้าชุดนะครับห้าชุด งวดใหม่ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับมีหนึ่งห้าหกหนึ่งหกห้าสามหนึ่งแล้วก็สามห้า หนึ่งห้าหกหนึ่งหกห้าสามหนึ่งสามห้านะครับ ต่อมาครับเป็นสูตรคำนวณหลักร้อยเลขเด่นสองตัว งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับก็คือใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์คำนวณได้ศูนย์กับสามนะครับ ก็มีเลขศูนย์เข้าหลักร้อยนะครับหวยออกศูนย์สี่สี่ สำหรับแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสอง เป็นแนวทางร้อยบนนะครับเลขเด่นสองตัวของอาศรีสะเกษกันเอง ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยของใบ แอด เค สิบสาม สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สองสามทุกท่าน ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สองสาม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนของอาจารย์นะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้ทุกท่าน สูตรคำนวณหลักสิบของอาจารย์ ขออภัยผม ผมติ๊กผิดนะครับไปติ๊กเป็นเลขศูนย์ทุกท่านแนวทางของอาจารย์มีเลขสี่อยู่นะครับ หลักสิบก็มีเลขสี่หลักหน่วยก็มีเลขสี่นะครับมัดรวมแล้วได้สี่สี่ สำหรับแนวทางงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ แนวทางสิบหน่วยบนของอาจารย์ สูตรหลักสิบของอาจารย์คำนวณได้ สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็หลักหน่วยของอาจารย์ได้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ใครชอบก็แคปหน้าจอไปมัดรวมแล้วก็ดึงชุดเด่นเอานะครับไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบล่างของอาจารย์นะครับเลขเด่นที่คำนวณได้ก็จะมี เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดอินซีพเนจร งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดนะครับ คำนวณได้หนึ่งห้าแปดเก้านะครับหวยออกศูนย์สี่สี่ ทางเดินเลขของอาจารย์สี่งวดหลังสุดเข้าสามหลุดหนึ่ง สำหรับแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ใบนี้ คำนวณได้สามแปดหนึ่งหกนะครับสามแปดหนึ่งหก ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับสิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ด เด่นสอนอเลขเด่นสี่ตัวของแอดอินซีพเนจร งวดใหม่ได้สามแปดหนึ่งหกนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสอนอบนนะครับเลขเด่นหกตัวของ Byppp สถิติของอาจารย์ที่เห็นอยู่นี่เข้าทั้งหมดเลยนะครับโดยรวมก็ ประมาณสิบสองงวดหลังสุดทุกท่าน งวดที่ผ่านมามีเลขสี่นะครับ สำหรับแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด เก้า นะครับ ใครตามสูตรนี้ของอาจารย์แคปหน้าจอให้ไว เด่นสอนอบนนะครับเลขเด่นหกตัวของ Byppp วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบบนเลขเด่นสองตัวของอาจารย์คูเมืองเซียนหวยขั้นมหาเทพ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้มาจริงนะครับใบฝั่งทางซ้าย แต่ว่าผมลงให้ไม่ทันทุกท่านอาจารย์คำนวณได้ศูนย์กับสี่นะครับ ก็มีเลขสี่เข้าหลักสิบ เข้าหลักหน่วยแล้วก็เลขศูนย์ไปหลักร้อยด้วยทุกท่าน งวดก่อนประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวา คำนวณได้เก้ากับหนึ่งนะครับเก้ากับหนึ่ง แนวทางสิบบนเลขเด่นสองตัว ของอาจารย์คูเมืองเซียนหวยขั้นมหาเทพ ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์คูเมืองใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียว สูตรคำนวณของอาจารย์งวดก่อนใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับอาจารย์คำนวณได้เลขสอง สองก็เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกสามสอง สำหรับแนวทางงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้เลขสี่ทุกท่านได้เลขสี่ ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางสิบบนเลขเด่นสี่ตัวนะครับของแอดชวโรจน์งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สูตรหลักสิบของอาจารย์ไม่มีเลขสี่นะครับไม่มีเลขสี่ เอามาอธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่ามันเป็นคนละสูตรกันกับ หลักสิบเลขเด่นหกตัวสูตรนี้ที่เราตามอยู่กันเป็นประจำนะครับคุณผู้ชมยังจำได้ไหมเอ่ย หลังจากสูตรคำนวณหลักสิบ ของอาจารย์สูตรนี้หลุดติดกันสองงวดนะครับ ก็คืองวดที่ออกหกหกสองกับหกหกห้า อาจารย์ก็พักสูตรไปทุกท่านไม่ได้แบ่งปันพวกเรามานะครับ ล่าสุดทุกท่าน สิบบนเลขเด่นหกตัวสูตรนี้ ของอาจารย์กลับมาเดินต่อแล้วนะครับ ตามนี้ทุกท่าน สำหรับแนวทางงวดที่หลุดไปนะครับล่าสุดก็คือ วันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับหลุด ต่อมาก็คืองวดที่อาจารย์พักสูตรไปก็จะเป็นงวดที่สิบหกเดือนสิบงวดที่ออกเก้าหกสอง สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกเข้าหลักสิบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นงวดล่าสุด ศูนย์ สี่ สี่ อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็มีสี่เข้าหลักสิบทุกท่าน ตามนี้นะครับ สำหรับแนวทางงวดใหม่นะครับงวดใหม่หลักสิบของอาจารย์ คำนวณได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ทุกท่าน เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามนี้นะครับอาจารย์แบ่งปันมาให้ทุกท่าน หลักสิบเลขเด่นหกตัวของอาจารย์กลับมาเดินต่อแล้วนะครับ ใครยังตามสูตรนี้อยู่แคปหน้าจอให้ไวนะครับ วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ แนวทางของแอดชวโรจน์ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสูตรหลักหน่วยสามสูตรของอาจารย์ทุกท่านอยู่ด้านบนนะครับ ได้ตัวชนตัวเดียวก็คือเลขหกนะครับ ตามนี้ ถัดมาก็จะเป็นสูตรคำนวณเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียวของอาจารย์ งวดใหม่คำนวณได้เลขแปดนะครับได้เลขแปด แนวทางของแอดชวโรจน์ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสิบบนเลขเด่นสามตัวของแอดสิบเก้า งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับไม่มี สี่ทุกท่านไม่มีสี่งวดก่อนเข้าอยู่นะครับมีเลขหก สำหรับแนวทางงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้เก้าศูนย์สองนะครับเก้าศูนย์สอง แนวทางสิบบนเลขเด่นสามตัวนะครับของแอดสิบเก้า งวดใหม่ได้เก้าศูนย์สองนะครับมาลุ้นกันสูตรคำนวณของอาจารย์จะกลับมาเดินต่อไหม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนแบบสี่ตัวนะครับงวดที่ผ่านมาหลักหน่วยของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่านมีเลขสี่ งวดใหม่ได้หกขออภัยได้ห้าหกเจ็ดแปดนะครับได้ห้าหกเจ็ดแปด แนวทางของแอดสิบเก้านะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ หน่วยบนแบบสี่ตัว ถัดมาจะเป็นแนวทางสอนอล่างสองสูตรนะครับ ของแอดกัปตันทุกท่านงวดที่ผ่านมาสู่คำนวณของอาจารย์ไม่มีตัวชนนะครับมัดรวมแล้วได้ สามสองตรงๆเลย ก็เข้าตรงๆเลยนะครับหวยออกศูนย์สี่สี่สามสอง งวดก่อนหน้านั้นก็มีศูนย์ศูนย์นะครับผมลงให้ทั้งสองงวดเลยทุกท่าน ใครถามหางวดใหม่มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ไม่มีตัวชนนะครับมัดรวมแล้วได้สามหก สามเก้า ห้าหกแล้วก็ห้าเก้านะครับ สามหก สามเก้า ห้าหก ห้าเก้า แนวทางของแอดกัปตันสิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดจัดไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ